สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปของชาววันอาทิตย์ค่ะ ค่ะชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ จับได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ค่ะแสดงว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ จะทำอะไรนะคะคิดก่อนทำให้ดีค่ะ วางแผนให้ดีนะคะ ให้รอบคอบนะคะ เพราะอาจจะทำอะไรผิดพลาดได้นะคะ ค่ะเรื่องการงานค่ะ ถ้าใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเงินกู้ หวย บอลหรือว่าพวกทนายอะไรอย่างนี้นะคะ การงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นงานปกติก็ทั่วไปนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เรื่องการเงินในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังนะคะ อาจจะมีคนมายืมเงินคุณนะคะ หยิบยืมเงินคุณในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ให้ระวังให้ดีนะคะ ค่ะ เรื่องความรักนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ามีคู่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยค่ะ แบบถกเถียงกันเล็กน้อยมากเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ ค่อนข้างที่จะคุยหลายคนสักนิดนึงนะคะค่ะ ก็คบใครนะคะ ก็ให้ระวังให้ดีๆ สับหลังให้ทันนะคะ ค่ะสำหรับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้ให้ระวังปวดเมื่อยตามข้อตามกระดูกต่างๆค่ะ ค่ะ ชาววันอาทิตย์ก็มีแค่นี้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ใครนะคะที่สนใจตรวจดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ก็ให้ inbox มาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ